มาทำขนมถ้วยกล้วยน้ำว้ากันค่ะ อยากรู้วิธีทำมันยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะปอกเปลือกกล้วยน้ำว้าไว้ จะใช้เป็นกล้วยที่สุกงอมกว่านี้ เปลือกดำๆก็ได้เลยนะคะ ได้แล้วจะขยำกล้วยให้ละเอียดแล้วพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นจะใช้น้ำตาลมะพร้าวใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยน้ำกะทิ ขยำผสมให้น้ำตาลละลายเลย และจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่น คนๆให้น้ำตาลละลายอีกหน่อย ได้แล้วจะใช้แป้งมันสำปะหลังเทผ่านกระชอน ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า และแป้งเท้ายายม่อมค่ะ และจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีไม่มีเม็ดแป้งแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอากล้วยน้ำว้าที่เราเตรียมไว้มาเทใส่ลงไปเลย และขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วกวางจะใช้เป็นถ้วยตะไลแบบนี้ ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะนึ่งให้ถ้วยร้อนประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างนี้จะมาเตรียมหน้าขนมกันนะคะ โดยใช้แป้งข้าวเจ้าใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำกะทิใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ คนๆให้แป้งละลายเข้ากันเลย พอแป้งละลายหมดใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไป คนๆแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของถ้วยที่นึ่งไว้ร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักเอาตัวขนมมาใส่เลย ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้เหลือที่ไว้หยอดหน้าขนมด้วยค่ะ ของกวางประมาณนี้ และจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ 5 นาทีค่ะ ครบเวลาจะได้แบบนี้เลย ให้เบาไฟระวังไอน้ำลวกมือด้วยนะคะ คนๆกะทิและเอามาหยอดใส่เลย หยอดเต็มถ้วยได้เลยนะคะ ได้แล้วจะปิดฝา นึ่งไฟกลางค่อนไปทางแรงที่ 7 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากิน จะได้ขนมอร่อยละมุนละมุน เหมือนกินขนมกล้วยพร้อมขนมถ้วยเลยนะคะ